ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องขั้นตอนการทำฝนหลวงมาฝากกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อกวน เป็นขั้นตอนที่เมฆธรรมชาติเริ่มก่อตัวแนวตั้งการปฏิบัติการในขั้นตอนนี้มุ่งใช้สารเคมีกระตุ้นใช้มวลอากาศลอยตัวขึ้นสูง สู่เบื้องบนเพื่อให้เกิดกระบวนการชัก น้ำ หรือไอน้ำ หรือความชื้นเข้าสู่ระบบการเกิดเมฆ ระยะเวลาที่ปฏิบัติในขั้นตอนนี้ ไม่ควรเกิน สิบโมง ของแต่ละวัน โดยการใช้สารเคมีที่สามารถดูดซับไอน้ำจากมวลอากาศได้ แม้จะมีเปอร์เซ็นต์ความชื้น สัมพันธ์ค่าต่ำเพื่อกระตุ้นกลไกของกระบวนการกลั่นตัว ของไอน้ำในมวลอากาศ เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ต่อการเจริญเติบโตของเมฆด้วย ทางด้านเหนือลมของพื้นที่เป้าหมาย เมื่อเมฆเริ่มก่อตัวเจริญเติบโตขึ้นทาง ตั้งแล้ว จึงใช้สารเคมีที่ให้ปฏิกิริยาคายความร้อน โปรยเป็นวงกลมหรือเป็นแนว ถัดมา ทางใต้ลมเป็นระยะสั้นๆ เข้าสู่ก้อนเมฆเพื่อกระตุ้นให้เกิดกลุ่มแกนร่วม ในบริเวณการปฏิบัติการสำหรับใช้เป็นศูนย์กลางที่จะสร้างกลุ่มเมฆฝนในขั้นตอนต่อไป ส่วนขั้นตอนที่สองนะครับเลี้ยงให้อ้วน เป็นขั้นตอนที่เมฆกำลังก่อตัวเจริญเติบโตซึ่งเป็นระยะสำคัญมากในการปฏิบัติการ เพราะจะทำต้องเพิ่มพลังงานให้แก่ ให้ยาวนานออกไป ต้องใช้เทคโนโลยีและประสบการณ์การทำฝนควบคู่ไปด้วยพร้อมกันเพื่อการตัดสินใจการโปรยสารเคมีชนิดต่างๆ ณที่ใดของกลุ่มก้อนเมฆในอัตราจึงต้องเหมาะสมเพราะต้อง ให้กระบวนการเกิดละอองเมฆสมดุลกับความแรงของ นั้นๆของเมฆนั้นๆด้วย ให้เมฆสลาย สู่ขั้นตอนที่สามนะครับขั้นตอน โจมตีเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกำลังกำลัง ของวิธีปฏิบัติการฝนหลวงเมฆหรือกลุ่มเมฆฝนมีความหนาแน่นมากพอที่จะ สามารถตกเป็นฝนได้ภายใต้กลุ่มเมฆจะมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่มากมาย หาก เครื่องบินเข้ามาในกลุ่มเมฆฝนนี้จะมีเม็ดน้ำเกาะตามปีกและกระจังหน้าของเครื่องบินเป็นขั้นตอนที่สำคัญต้องอาศัยประสบการณ์มากเพราะจะต้องปฏิบัติการเพื่อความ รวดเร็ว หรือทำให้อายุของ ก้อนเมฆหมดไปสำหรับการปฏิบัติในขั้นตอนนี้จะต้องพิจารณาจุด มุ่งหมายของการทำฝนหลวงซึ่งมีอยู่สองประเด็นคือเพื่อเพิ่มปริมาณฝนตกและเพื่อให้เกิด การกระจายของการตกของฝนจึงต้อง จึงต้องให้เกิดฝนขึ้นครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ